สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลย วันนี้มาพบกันที่ไร่หลานสาวเหมือนเดิม เป็นไร่ข้าวโพดนะคะทุกคน กับบรรยากาศดีๆ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติเนาะ ตรงนี้จะเป็นไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดหวานนะคะทุกคน ข้าวโพดกำลังงามเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ วิถีเกษตรกร วิถีคนต่างจังหวัดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ถ้าเราอยากพักผ่อน หรือว่าวันหยุดเราก็จะไปเดินที่ห้างเนาะ ไปเดินที่ห้าง ไปพักผ่อน แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัด ถ้าเกิดว่าเราอยากพักผ่อนอยากไปห้างมันก็จะไกลนะคะทุกคน ไม่ไปที่ในตัวเมือง ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาจะเรียกตัวเมือง เป็นในอำเภอในตัวจังหวัดอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะไกล ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพาหนะหมายถึงรถอะไรที่พอที่จะเดินทางไปน่ะ เราก็ไม่ได้ไปนะคะที่ห้าง แต่ซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ บรรยากาศที่ไร่ที่สวนก็จะเป็นบรรยากาศดีๆ กับอากาศดีๆ ก็จะเลือกที่จะมาเดินเล่นที่ไร่ที่สวนได้ดูผลผลิตหรือว่าได้ดูบรรยากาศดีๆ บรรยากาศบริสุทธิ์สดชื่นที่ไร่นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับห้างเนี่ย ถ้าเกิดอากาศร้อนๆเราเข้าไปห้างแอร์เย็นๆมันก็จะสบายอีกแบบ แต่ที่นี่ต่างจังหวัดเนาะ เขาก็จะไม่ได้มีรถหมายถึงว่ารถประจำทางหรือว่ารถรับจ้างที่พอที่จะให้เราเรียกแล้วก็ไปง่ายๆนะคะทุกคน ที่นี่ก็ถ้าไม่มีรถเครื่องหรือว่ารถยนต์เราก็ไม่สามารถเข้าในตัวจังหวัดได้ เราก็จะเลือกที่จะมาเดินเนี่ยค่ะ ดูผลผลิต ดูบรรยากาศดีๆที่ไร่นะคะทุกคน ก็ ก็เป็นบรรยากาศเป็นอะไรที่ที่ดีๆอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนต่างจังหวัดนะ เนี่ยข้าวโพดกำลังออก เนี่ยออกฝักเล็กๆเล็กๆกำลังสวยงามเลยค่ะทุกคน ถ้าจะให้เลือกระหว่างห้างกับในไร่ ด้วยอายุประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเลือกอากาศที่แบบว่าบ้านๆเราเลือกในไร่ในสวนนะคะ ส่วนที่ห้างเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้เข้าเนาะ ถ้าเราจำเป็นที่จะซื้อของหรืออะไรประมาณนี้ เราถึงจะเลือกที่จะไปห้างนะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ